ข่าวใหญ่เมื่อวานนี้โหสุดยอดเลยไหมพอเซียนเห็นข่าวเมื่อวาน
ตกใจเลยครับ
อืม
ว่าเปิดตัวนักเตะมา สิบสอง คนแล้วเนี่ย ล่าสุดเนี่ยยังมีการประกาศว่าจะแข่งขันกับทีมรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลล่าสุดอีกครับสำหรับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่ประกาศโปรแกรมอุ่นเครื่องครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับคิกออฟเนี่ยสองทุ่มเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับผมซึ่งเกมแข่งขันเกมการแข่งขันนี้เนี่ยจะใช้ชื่อว่าเอ่อ หนึ่งหนึ่งสี่ Celebration บี จี ปทุมยูไนเต็ด x บี วี บี นะครับเพื่อเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และการเปิดใช้อัฒจันทร์ฝั่งที่ สี่ นะครับหรือโซน E เนี่ยสนาม บี จี Stadium อย่างเป็นทางการครับผม
อืมนะครับเรื่องของบัตรเนี่ยโหเมื่อวานนี้พอมีประกาศเนี่ยตอนคืนนะเพื่อนเช่นเดิมเพื่อนที่ไม่เคยทักมาก็ทักมาอีกแล้ว
ครับผม
นะครับว่าเฮ้ยคือเหมือนอย่างเชิงอ่ะ บีจีกับดอร์ทมุนด์ขายบัตรยังไงเปิดขายหรือยังคือเขายังไม่ประกาศเรื่องบัตร
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าอย่างเชิงมาก็อาจจะมีการขอเรื่องบัตรเข้ามาแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับรออุดหนุนก่อนนะ บีจีผมว่าเดี๋ยวก็คงเตรียมเขาเรียกว่าจัดทรงจัดพื้นที่วางพงวางแผนแล้วเดี๋ยวก็จะประกาศว่าราคาบัตรเป็นอย่างไร
ครับผม
นะครับแล้วที่สำคัญคือโหทีมอย่างดอร์ทมุนด์มาเนี่ยสตาร์เขาก็คับคั่งนะแล้วก็เพิ่งได้นูริซาฮินนะครับมาทำทีมนะครับก็โอ้โหมาไทยทันทีเลยนะครับนูริซาฮินเดี๋ยวนำทีมมาก็ต้องดูนะเมื่อวานนี้ก็มีคุยกันในกงในกลุ่มฟุตบอลฟุตบอลนะว่าซานโชจะมาด้วยหรือเปล่า
โอ้โหต้องรอดูเลยครับสำหรับซานโชเลยตัวนี้
อ่าต้องรอดูด้วย ว่าอนาคตซานโชจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะคือการทัวร์ของดอร์ทมุนด์เนี่ยนอกจาก มาที่ไทยแล้วนะครับก็ยังจะไปที่โอซาก้าด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยวไปอุ่นเครื่องกับทางเซเรโซโอซาก้าดูชื่อแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกใจเป็นทีมพันธมิตรกับ
ครับผม
บี จี แหละแล้วก็มาไทยแล้วก็คือมาเป็นทีมพันธมิตรด้วยกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูว่า
ครับผม
บี จี นะครับก็จะโอ้โหดีใจแทนนะเรื่องนักเตะอย่างธีรศิลป์ชนาทิพย์ใช่ไหมรวมทั้งหลายๆคนเนี่ยก็จะได้เล่นกับทางดอร์ทมุนด์
ครับผมดอร์ทมุนด์ตอนนี้ก็ผู้เล่นระดับโลกเยอะครับทั้งคาริมาเดยมี่ยูเลนบรันต์ตัวที่ไม่ถูกทีมทีมชาติเยอรมันเรียกติดนะครับผม
อืม อืม อืมนะครับ
น่าสนใจใครอยากไปบ้างก็พิมพ์มาแล้วกันครับ
อ่าถ้า ถ้าแฟนลิเวอร์พูลอาจจะอยากไปเจอเอมเรชานแฟนแมนยูก็
อืม
ไปเจอซานโชห้างยังอยู่
โอ้โหแฟนแมนยูเขาอยากเจอจริงเหรอครับ <laughs> ต้องลองถามนะ
อยากเจอแหละโหผมผมก็อยากเจอไม่ต้องแฟนไม่ต้องแฟนทีมไหนก็ได้นะ
ครับผม
นะแต่ระดับโลกมาตัวเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องติดตามกันเลยนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรื่องบัตรเนี่ยถ้ามี มีมาขายราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็อัปเดตกัน
ครับผม
นะครับอ่ะส่วนฟุตบอลไทยกันต่อนะครับอยู่ที่เรื่องราวของยอดทีมของไทยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้เรื่องสักทีสำหรับเรื่องของกุนซือคนใหม่นะครับแต่งตั้งออสมาลอสวิเอล่าครับ กุนซือวัย สี่สิบแปด ปีชาวบราซิลอีกแล้วนะครับเข้ามาเป็น ผู้สอนคนใหม่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับออสมาเนี่ยเขาเริ่มต้นอาชีพกุนซือที่บราซิลนะครับก็ผ่านการคุมทีมแล้วก็เป็นผู้ช่วยมามากมายนะครับออสมาลอสวิลล่าเคยเป็นผู้ช่วยของเพเซโพลิส เอฟ ซี นะครับยอดทีมในอิหร่านนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วทีมเนี่ยสามารถคว้า สาม แชมป์ ได้นะครับในประเทศได้ในปีเดียวนะครับส่วนเลขสอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยวิลล่าก็ถูกดันขึ้นมาเป็นกุนซือใหญ่นะครับพร้อมกับพาทีมจบด้วยการเป็นแชมป์เปอร์เซ็นต์กัฟโปรลีกซึ่งเป็นลีกสูงสุดของประเทศอิหร่านอีกด้วย นะครับคราวนี้ มาแล้วมีคำถามเกิดขึ้นว่า จะอยู่นานไหม
ครับผม
<laughs> อยู่นานไหมเฮดโค้ชบุรีรัมย์นะจะจะทำทีมไปได้ไกลขนาดไหน
ครับผม
ผมว่าฝีมือที่บุรีรัมย์ import มาเนี่ยเชื่อเลยว่าโอ้โหมีดีกรีแล้วก็มีคุณภาพทั้งนั้น
เอาดูล่าสุดอย่างจอร์จินโญ่เนี่ยจริงๆก็โห
ใช่
มาปรับวิธีการเล่นด้วย
ครับ
เหมือนนำเทคโนโลยีใหม่มาให้กับไทยลีกด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ยก็พาทีมแซงกลับไปเป็นแชมป์เนี่ยโอ้โห
อืม
ในในระยะเวลาแค่นิดเดียวเนี่ยต้องยอมรับว่าสุดยอดจริงๆครับก็ต้องรอดูว่าคนนี้เนี่ยจะมาเขย่าวงการไทยลีกอีกหรือเปล่านะครับผม
ครับ อืม อืมแต่ที่มีแล้วเรื่องซื้อตัวนักเตะเนี่ยก็ต้องยอมรับในเรื่องของบุรีรัมย์นะ
ครับ
ซื้อมาแต่ละคนนี่ได้เรื่องอ่ะ
คือกดถูกอะครับ
วิโซลี่ฮะ อ่า
กดถูกอะ
อืม
ซื้อจิ้มถูกคนตลอดเลยเหมือนลิเวอร์พูลยุคที่ซื้อฟันไดซื้อซาร่าพวกเนี้ยครับ
ผมคิดว่าจะบอกว่ายุคลิเวอร์พูลยุคก่อน
โอ้
<laughs> ไอ้ยุคก่อนนี่ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวเลยครับ
อ่าวิโซลี่นี่รู้เรื่องเลยนะครับ
ใช่ครับคนเดียวรู้เรื่องครับ
อ่าแต่ว่าก็ต้องดูว่าเรื่องของการปรับตัวนี่แหละว่าจะอยู่กับทีมได้นานสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ